สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำขนมปังหน้าหมูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนชาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเตาะไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราคลุกให้เข้ากันนะครับ หลังจากมันคลุกแล้วมันเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่สามเกลือนะครับ มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ คลุกกันนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันหอยครึ่งช้อนชานะครับ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชานะครับ นะครับ เดี๋ยวเราคลุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำต่อนะครับ เดี๋ยวเราขอเอาหมูนี่นะครับ ไปหมัก สามสิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำต่อนะครับ เราก็ได้หมูที่เราหมักมาแล้ว อันนี้ก็เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ เราเอามาตัดเป็นสี่ส่วนนะครับ เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นโครงแบบนี้นะครับ เราตัดเป็นเลขบวกนะครับ ก็จะออกมาได้ชิ้นที่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาหมูมาใส่ที่ขนมปังนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะเอาตักหมูมานะครับ แล้วเราก็จะป้าย บนขนมปังนะครับ ป้ายครับ นี่ครับ ไม่ต้องให้มันหนาเกินไปนะครับ เนี่ยเราก็ได้แบบนี้ครับ ทำไปเลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ครับแล้วก็เอาขนมปังของเรามาใส่แล้ว แล้วเราก็จะใส่ด้วยอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบนาทีนะครับ ดูนะครับ
โอเค อ่ะ หนีบออกมาครับ วางดีๆ
เดี๋ยวเราคีบออกมาเลยนะครับ อันนี้คือขนมปังหน้าหมูที่เราตกแต่งเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำอาจารย์ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็เป็นน้ำที่เคี่ยวกับน้ำตาลและเกลือแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะใส่ น้ำส้มสายชู เดี๋ยวเราเอาน้ำที่มันเคี่ยวกับน้ำตาลกับเกลือมาใส่นะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะนะครับ เราปรุงกันเลยนะครับ